อันนี้ปลูกไผ่ ปลูกไผ่ ตัวนี้ปลูกยูคาทดแทน สมัยก่อน สมัยก่อนตรงนี้คือกอไร่ อนุรักษ์ไว้ แต่ว่าโดน โดนขุดไป ขุดไปโดยไม่บอกกล่าวกันเลย ขุดแล้วมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นที่โล่งแล้วก็เป็นร่องน้ำ ก็เลยต้องปลูกต้นไม้ทดแทนไว้ เขาก็บังเอิญมาเจอพอดีวันวิสาขบูชามาปลูกต้นไม้ นะต้นนี้เดี๋ยวจะขึ้นป้ายใหม่ ป้ายที่คนเห็นแล้วสยิว อ๋อ นี่ มาดูต้นไม้สมัยนั้น เห็นพี่สมชายเขาเอา เขาทำกิ่งไม้ ไม้ไผ่อยู่บ้าน ทำกิ่งขายต้นละร้อย แต่ไม่มีคนซื้อ ก็เลยอุดหนุน ก็เลยซื้อมา ทั้งที่ยังไม่มีน้ำ ตอนนั้นเราต้องหิ้วน้ำมา หิ้วน้ำจากในบ่อมารด ทุกวัน ตั้งแต่กุมภาจนถึง หน้าฝน ตั้งหลายเดือน พี่สมชายบอกว่าถ้าปลูกอันนี้ปุ๊บนี่ ล้อมรอบ มันถ้าอนาคตเป็นสระน้ำ มันก็จะสวย เพราะว่ามีกอไผ่ล้อมรอบ พอมาณตอนนี้มันก็สวยจริงๆ สวยมาก มีกอไผ่แล้ว มีกอไผ่ล้อมรอบแล้ว ถอดหน่ออีกแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้มันชุ่มชื้นก็เลยถอดหน่อ <coughs> เก็บผักกูด ผักกูดง้อง เก็บไปแกง